แคลเซียมโบรอนผสมกับปุ๋ยที่มีธาตุอาหารฟอสฟอรัสสูงๆเนี่ยมันจะตกตะกอนจริงไหม โยเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับพอดีมีคนสอบถามว่าเอาปุ๋ยน้ำ5 20 0บวกกับแคลเอ็กซึ่งเป็นแคลเซียมโบรอนบวกแมกเนี่ยถ้าเราเทลงน้ำเนี่ยมันจะตกตะกอนจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยก็คือตัว C4 นะครับ5 20 0บวก zinc นะครับตัวนี้อยู่ในรูปของอะมิโนคีเลต ก็ใช้นี่เลย1ช้อนนี้ได้เท่ากับ20 cc นะครับผสมกับน้ำนี่เลยตัวนี้น่าจะประมาณ2ลิตรนะครับ ละลายเข้าไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผม เทตัวแคลเอ็กซ์นะครับก็คือแคลเซียมโบรอนบวกแมกนะครับ ลงไปตามไปเลยนะครับไม่ต้องคนก็ได้นี่เรามั่นใจของเรา ครับแล้วเราลองดูกันว่ามันจะตกตะกอนจับตัวกันไหม นี่เลยนะครับโอเค ครับแล้วดูกันนะครับเดี๋ยวผม ใช้ตะเกียบคนนะครับ นี่เลยคนได้เห็นเลย โอเค จะเห็นได้ว่านี่เลยนะครับนี่ เขาไม่มีการตกตะกอนนะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งทั้งสองตัวนี้เขาอยู่ในรูปของอะมิโนคีเลตนะครับแล้วก็ผลิตจากบริษัทชั้นนำก็คือบริษัทแนปทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยเรื่องเนื้อยาเกรดยาเนี่ยไว้ใจได้แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าละลายดีนะครับถึงแม้ว่า เรานะครับจะใส่ในอัตราที่เข้มข้นกว่าที่เราใช้แน่นอนเพราะว่าอันเนี้ยใช้1ช้อนเนี่ย20 cc ต่อน้ำแค่2ลิตรเองแล้วผสมกันเห็นได้ว่ามันสามารถเอาไปใช้คู่กันได้ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่บอกว่าแคลเซียมโบรอนกับฟอสฟอรัสบวกกันแล้วจะมีปัญหาเนี่ยอาจจะมีปัญหาแค่ ฮอร์โมนบางตัวนะครับแต่2ตัวนี้นะครับสามารถผสมกันได้ใช้ร่วมกันได้อันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังเก่งรุ่งเรืองการเกษตร สวัสดีครับ